การฝึกหัดสวดโอเอวิหารรายนะครับก็เป็นโครงการที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ได้เริ่มขึ้นปีแรกนะครับเนื่องจากว่าทางนักเรียนนะครับในระดับประถมมัธยมและก็อุดมศึกษาเนี่ยได้มีความสนใจและการมีส่วนร่วมนะครับเข้าร่วมมากขึ้นทุกๆปีนะครับทางการทำงานของกรมศาสนาจึงได้จัดโครงการนะครับมาฝึกหัดการสวดโอเอวิหารรายในส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ส่วนกลางก่อนนะฮะแล้วก็มาจัดที่วัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นแห่งที่สองแล้วก็ที่วัดกลางจังหวัดบุรีรัมย์เป็นแห่งที่สามก็จะไป ต่อที่ภาคใต้ที่ วัดมหาธาตุจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งการ การฝึกหัดครั้งนี้นี่นะครับก็เป็นการให้น้องๆนะครับได้มีการที่จะฝึกฝนนะครับด้านของการออกเสียงอักขระภาษาได้เรียนรู้คติธรรมนะครับแล้วก็บทตามหลักภาษาไทยทั้งกาบสุรางคนางนะครับเรื่องของโครงสารกับกอต่างๆที่จะใช้ในการฝึกหัดนะครับซึ่งหลังจากที่ฝึกหัดแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการประกวดนะครับในการ เข้ารับการประกวดการสวดโอ้ยมหาวิหารรายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะแบ่งเป็นระดับประถมมัธยมและอุดมศึกษานะครับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกในส่วนภูมิภาคนะครับก็จะได้เข้าไปแข่งขันคัดเลือกในส่วนกลางนะครับเพื่อที่จะเข้ารับประทานรางวัลนะครับ จาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีต่อไปนะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะได้เข้าไปมีโอกาสได้ไปสวดโอเอวิหารรายนะครับที่ศาลาราย พระบรมมหาราชวังนะครับที่กรุงเทพหรือวัดพระแก้วนั่นเองนะครับในช่วงเทศกาลออกพรรษาเข้าพรรษาต่อไปครับ
แล้วแล้ว ลักษณะของทำไมถึงบอกว่าเป็นโอเอวิหารรายแบบนี้ฮะท่าน
ครับ ครับ ที่มาที่ไปนะครับการสวดโอเอวิหารรายเนี่ยก็มีเรื่องเล่าบอกบอกกันมาว่า เด็กๆที่อยู่ตามวัดมาที่ไปสวดเนี่ยก็จะเป็น ฝึกหัดสวดเนี่ยนะครับก็เสียงอ้อแออ้อแออ้อแอไปนี่ครับก็ฟังเป็นแบบเด็กๆนะครับพูดยังไม่เข้าใจนะครับก็เลยเป็นคำพี้ออกมาว่าเป็นการใช้ว่าคำโอเอนะครับเป็นเป็นคำที่ทางผู้เฒ่าผู้แก่ได้ กล่าวถึงนะครับจึงเป็นที่มาของการสวดโอเอวิหารรายในปัจจุบันครับ